ผู้มีศีลมีธรรมประจำจิต มีความคิดใคร่ครวญล้วนถ้วนที ศีลพาให้ไม่ทำผิดคิดแต่ดี มีสุขนี้เพราะใจอยู่ในธรรม โรงเรียนเมืองใหม่วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หนองบัวลำพูเขตหนึ่ง ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณธรรม และโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โดยนำหลักไตรสิกขามาใช้ในการดำเนินงานตามมาตรฐานของโรงเรียนวิถีพุทธดังนี้ ด้านกายภาพ โรงเรียนเมืองใหม่วิทยา ได้จัดทำป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อเป็นการประกาศ ตนอย่างชัดเจน ว่าโรงเรียนนี้คือโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อทุกคนจะได้รับรู้ร่วมกัน เป็นการประกาศพันธกิจ และนโยบายของโรงเรียนไปอีกทางหนึ่งด้วย มีพระพุทธรูปหน้าโรงเรียนสำหรับสักการะบูชา และเป็นการสื่อให้นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ได้เห็นถึงองค์พระพุทธศาสดา ผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างของความดีและความงาม ทั้งในห้องเรียน ยังจัดให้มีพระพุทธรูป ในห้องเรียนทุกห้อง โรงเรียนได้จัดทำพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม ตามสถานที่ต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ จัดสภาพบริเวณโรงเรียน สะอาด สงบ ร่มรื่น มีห้องพระพุทธศาสนาและลานธรรม ใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โรงเรียนเมืองใหม่วิทยา เป็นโรงเรียนสีขาว ที่มุ่งเน้นให้นักเรียน คณะครู บุคลากร ห่างไกลจากสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ และอบายมุข คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ด้านการเรียนการสอน คณะครูและนักเรียน โรงเรียนเมืองใหม่วิทยา มีการบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียน ทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย จัดการเรียนการสอนที่เน้นการบูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คณะครูพานักเรียนทำโครงการคุณธรรม หรือกิจกรรมจิตอาสาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ในทุกๆเดือนครูผู้บริหารนักเรียนทุกคนได้ไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดสว่างอารมณ์ และวัดป่าโชติการาม ซึ่งวัดคือแหล่งเรียนรู้เดือนละหนึ่งครั้ง ในทุกๆปี ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเข้าค่ายธรรมะให้กับคณะครูและนักเรียน ปีละหนึ่งครั้ง แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโรค โควิด สิบเก้า ทำให้ในปีนี้ทางโรงเรียนงดการจัดกิจกรรมการเข้าค่ายธรรมะ และเน้น ให้คณะครูสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมให้กับผู้เรียนผ่านช่องทางออนไลน์ ด้านพฤติกรรมครูผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียน ผู้บริหาร ครู นักเรียน เป็นผู้รักษาศีลห้า โดยจะมีการสมาทานศีลห้า ในทุกวันสำคัญทางพุทธศาสนา ส่งเสริมให้นักเรียนมีอัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวยกราบงาม ทุกวันก่อนรับประทานอาหารกลางวัน นักเรียนจะท่องบทพิจารณาอาหารพร้อมกัน และรับประทานอาหารอย่างมีสติ ไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ ปลูกฝังให้นักเรียนประหยัด อดออม ถนอมใช้เงิน และใช้สิ่งของให้เกิดประโยชน์สูงสุด นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนได้ดูแลควบคุมการขายอาหารในโรงเรียนไม่ให้จำหน่ายอาหารขยะภายในโรงเรียน คณะครู ผู้บริหาร อบรมสั่งสอนนักเรียนด้วยปิยวาจา ไม่ดุด่านักเรียน มุ่งเน้นความเมตตาเป็นหลัก ในการปฏิบัติต่อนักเรียน ชื่นชมความดี หน้าเสาธงทุกวัน เพื่อให้ผู้เรียนทำความดีได้มีความภาคภูมิใจ และเพื่อโน้มน้าวจูงใจให้นักเรียนคนอื่น หันมาทำความดี และในทุกวัน ทุกชั้นเรียน มีการจัดกิจกรรมโฮมรูม เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกความรู้สึก ถึงความรู้สึกการทำความดี ผู้บริหารสนับสนุนส่งเสริม ให้คณะครูนักเรียนเข้าร่วมการสอบธรรมศึกษาในทุกๆปี โรงเรียนส่งเสริมให้มีพระเข้ามาสอนศีลธรรม ให้กับนักเรียนอยู่สม่ำเสมอ ด้านกิจกรรมประจำวันพระ ทุกวันพระ คณะครูนักเรียนและผู้บริหาร สวมใส่เสื้อสีขาว และทำบุญใส่บาตร และรับประทานอาหารมังสวิรัติ เพื่อเป็นการไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิต และมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์แปล เพื่อสรรเสริญพระรัตนตรัยในทำนองสรพัญญะ และสวดมนต์หลังเลิกเรียนทุกวัน ธรรมนำให้ใจสงบ ได้พบสุข นำเราให้ไม่ทำผิดจิตถลำ เพียงตัวเราเข้าใจในศีลธรรม สุขเลิศล้ำศีลธรรมนี้มีในใจ